สวัสดีครับท่านผู้ชม
ดังมาด้วยตัวเองกูไม่ได้เกาะใครดังไป
หนึ่งสอง
กรุงธนบุรี อยู่ใกล้วงเวียนใหญ่ไป เดินมาก็ได้ นั่ง BTS ก็ ดี
บางโพนั่นก็จริงๆแล้วปะรับปั๊บปั๊บปั๊บปะรับอ๋อปะรับปั๊บปั๊บปั๊บปะรับยิ้มมีเสน่ห์ละแกเกินมันคามาถามใครดูได้ละสวยไปดูเต สวยทุกจังหวัดเลยตา
ไปช้าช้าไปการเก่ง
One two three ไป
สวัสดีค่ะ มิ้นท์พรพิมลสำเภานะคะ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในนาม ดีเจบอยคือพระ ไปเยี่ยมรมชอยมาปะ พาใจกลวงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเลยเคยรักตัว เอ๊ะโอ้ขอเสียงเลยค่ะอ้าวไป ขอเสียงเพราะว่าอะไรเพราะว่าลืมเนื้อ จริงๆหนูเป็นคนเรียบร้อยแต่ว่าหนูก็เป็นคนตลกนี่แหละแต่ว่าหนูเป็นคนไม่กระโตกกระตากเนี่ยค่ะแบบเวลาบางครั้งหนูออกไปในข้างนอกใช่ไหมคะเวลาไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยมีคนมาเจอหนูเขาก็ขอถ่ายรูปแล้วเขาบอกว่าหนูว่าไม่เหมือนในคลิปเลยทำไมในคลิปแบบเรียบร้อยจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะต้องทำยังไงหรือว่าต้องเดินไปแบบเอ๊ะสวัสดีสวัสดีอะไรอย่างงี้หรือเปล่าตัวจริงหนูแบบขี้เขินน่ะแต่ว่าพออยู่กับเพื่อนแล้วมันเหมือนได้ปลดปล่อยอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราอยู่กับเพื่อนแล้วเพื่อนรู้ใจเราแล้วเพื่อนแบบสาย support ด้วยไงเวลาทำอะไรเพื่อนก็จะอึ๊บเอ้ยเผาดีเอาเลยเผาเยี่ยมเยี่ยมเราได้ใจเราก็ใส่เต็มตลอดทุกคลิปเลย ก็คือออกมาจาก inner ล้วนๆเลยที่มันอยากจะเต้นที่แบบ โอ้โหใส่ลวดลายลีลาให้มันแบบเหมือนไม่ห่วงสวยอะไรประมาณเนี้ยหนูเป็นคนอย่างนั้นน่ะแบบไม่ค่อยห่วงสวยเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเต้นโชว์เพื่อนหน่อยแล้วถึงแม้จะเป็นเพื่อนในกลุ่มต้องให้มันเห็นศักยภาพเราหน่อยแล้วว่าเฮ้ยเราลีลาดีแค่ไหนแล้วก็กลายเป็นว่าเต้นแข่งกันเพื่อนก็คือไม่ยอมก็คือกลายเป็นแบบฮุบ อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วมันก็เลยออกมาเป็นคลิปฮาๆให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ คนส่วนใหญ่จะคิดว่าหนูดังมาจาก TikTok แต่จริงๆคือหนูดังมาจากเฟซแบบว่าคนรู้จักหนูจริงๆอ่ะเขารู้จักมาจาก Facebook เพราะว่าแบบมีคนแชร์เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เราก็คือกลายเป็นดาวติ๊กไปแล้วนิดๆหน่อยๆเราก็ลง TikTok ตลอดเลยหนูดีใจมากที่แบบมีคนมาติดตามหนูเยอะแล้วก็มีคนชอบในสิ่งที่หนูเป็นมีคนแบบชอบพิมพ์มาว่าเนี่ยหนูอ่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาแบบคลายเครียดได้เลยในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูคลิปพี่แล้วยิ้มไม่หยุดแบบว่าขำตลกอะไรเงี้ยหนูก็ดีใจมากค่ะที่ทุกคนมาชอบขอบคุณมากๆค่ะ จริงๆชื่อมิ้นท์ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่คนจะคิดว่าหนูชื่อใบกะเพราจริงๆ เพราะว่าฉายา AKA หนูคือใบกะเพรา จริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นดีเจจริงๆที่เปิดเพลงตามแบบผับอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นครูจริงๆด้วยที่สอนตามโรงเรียนเนาะ แต่ว่าเพื่อนเนี่ยตั้งให้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราชอบชื่อนี้แบบดีเจใบกะเพราไม่เหมือนใครดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นดีเจใบกะเพราตลอดมาเลย คือหนูรู้สึกว่าการทำอะไรให้มันเป็นเรื่องตลกเนี่ย มันทำให้ชีวิตเราแบบดำเนินไปได้เรื่อยๆโดยที่เราแบบไม่ต้องมานั่งเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือกลุ่มหนูว่าจะเป็นกันหมดเลย ก็คือทั้งอิ๋มเซฟเพื่อนหนูเนี่ยที่อยู่ในคลิปอะเขาก็จะแบบเวลามีอะไรคือจะทำให้มันเป็นเรื่องที่แบบขำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ไปซีเรียสกับมัน มันก็จะทำให้เราเนี่ยเฮฮาปาจิงโกะไปได้เรื่อยๆ แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเฮฮาจนแบบไม่มีกาลเทศะอย่างนั้น <laughs> จนแบบผู้ใหญ่แบบเอ้ยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ทำนะ ใช่ ก็คือเอาแค่แบบพอเหมาะพอควรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อเธอมีเขาแล้วเธอเก็บฉันไว้ถ้าไม่เคลือบอกอะไร เมื่อเธอไม่สนใจกันเลยฉัน
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ในช่องแก๊งใบเพรานะคะ ใน YouTube นะคะ แล้วก็ Instagram นะคะ ใบกะเพรา FC นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตั้งชื่อว่าใบกะเพรา FC ตัวจริงหรือเปล่า ตัวจริงนะคะ ส่วน Facebook นะคะกำลังจะเปิดเพจไวๆนี้นะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วย แล้วก็ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามเพราแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ บางอย่างที่มันอาจจะดูเหมือนแบบเลอะเทอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเราอ่ะมันทำยังไงดี ประมาณนั้น ก็ถ้าอะไรดีๆก็จำแล้วก็แบบนำไปใช้ได้นะคะ แต่ถ้าอะไรไม่ดีก็ติชมได้ค่ะ ติชมได้ เราจะปรับปรุงตัวตลอดเวลานะคะ
ได้แค่นี้แหละ พอเราเด้อ มันไม่เคยหรอกทำยังไงก็นอนไม่หลับยังไม่พามาฉันจะฉันคิดว่าเราไม่ได้ใจแล